วงศ์ปราณศรี
ฮัลโหล
ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ สมัยก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ยังพอดี
ในรุ่นนี้นะครับ
วันนี้มี เทศบาล
เดิมเราก็เคยมาพาคณะมาตรงนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ลูกหลานของเรานะครับ บ้านกระเบาเดือ ได้มาสร้างนะครับ โดยเฉพาะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างในสิ่งที่พวกเรานะครับ มาดูแล้วอาจจะไปต่อยอด มาดูแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำปลา อาจจะไปทำแบบอื่น ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ถือว่าให้พวกเราได้มาเก็บกำเอาความรู้นะครับ อยากให้พวกเราผู้ร่วมเดินทางมาจากเทศบาลตำบลกระหวันอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้ตบมือให้กำลังใจคุณปณีปรังสีนะครับ
เดินดู เดินงาน
การนี้นะครับ
เดี๋ยวเดินดูงานก็ได้เดินดู
ค่ะเดี๋ยว
สินค้าก็ได้
มีที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมคะ
ขออนุญาตดู
อาหาร อันง่ายๆผมให้อาหาร
อ๋อถ้าเปิดเสียงมันจะมา
อันนี้ปลาอะไรนี่ปลากระพงเหรอ ปลากระพง
ไอ้นี่เสียงเรียกปลามากินอาหารหมดเนี่ย โอ้
ปลากินกันที่
โอ้เป็นหยังดอกพี่ซับแล้วตัวน้อย คันผมลงไปมีสิทธิ์
แต่ภาพนี้ไม่เท่าไหร่สำคัญภาพนี้
โอ้กุ้งก็มีเนาะ
หันมาในติ
เอาภาพก่อนเอาภาพก่อน
ได้แล้ว
ภาพตกระวังนะพี่ระวังนะตอนตกเริ่มเก็บไปดิตอนตกนั่นแหละ
เหยียบเล็กเหยียบเล็กเก็บภาพมาลุง
ตอนตกใช่ไหม
เก็บภาพมาทีนี้โทรศัพท์ ลงโทรศัพท์
เสียวโทรศัพท์
ปลดเลยปลดอะไรจะดึงขึ้นปลดนั่นน่ะปลดนั่นน่ะ
แม่บ้านไปไหนล่ะ นี่
กุ้งอีหยังนั่นกุ้งอีหยังนั่น
ตอนนี้อยู่คนเดียว
ว่ากินสดๆได้แล้วนี่กุ้งนี่
อาจจะสดได้กินได้อะไรกินได้เลย
ไหนนายกลองกินให้ดูหน่อย
กินแล้ว
ไม่เอามะนาว
กินเร็วอาหารกุ้งอาหารปลาอย่างเดียว
ล้วงยังไง
แกะ
อุ้ย กุ้งสดๆเนาะ
มันต้องมีน้ำจิ้มหน่อย
กุ้งอีหยังเพิ่นเด้อเนาะ
แช่น้ำปลา
เดี๋ยวต้องบอกครับ
เดี๋ยวมันจะตกมึงหนูไปหน่อย
เฉพาะกุ้งใช่ไหม
หนูมาสาวขึ้นเมื่อกี้
เลี้ยงปลาเลี้ยงธรรมชาติให้อยู่กับปลา
โอ้
แต่เราไม่ต้องให้อาหารปลาไม่ต้องให้อาหารกุ้งให้อาหารปลาอย่างเดียวโอเค
เวลาเอากลับบ้านอุดหนุนตลอดเลย
สรุปแล้วก็คือ
ตาบ่ได้ ตาบ่อยู่
ปลากินกุ้งเป็นอาหาร อ๋อ
ไปเหมือนฝันไปแป๊บนึงรีบกลับแล้ว
กินอาหารด้วยกัน
หวาน
แต่นายกกินเมื่อกันนายก เป็นตาแซ่บใช่ไหม
นี่คือเด็ดตัวเดียว
ผมมาเอาบักพริกหน่วยมายำใส่น้ำมั่งนี่
ต้องแช่น้ำปลา
เด็ดออกจังหน่อยนึง
อืม
เงียบ
โอ้ย
อยากแต่เมื่อคืนแล้ว
กุ้งนี่ไม่ต้องแช่น้ำปลา
ไม่ต้องแช่ จม
จับมาท่านก็กินก่อนเอาน้ำปลากรอกตาม
บ้านนี้ยำบักพริกหน่วยใส่โอ้ยตาแซ่บแท้
กินตัวกรอบมาก มันจะมา หนวดมันมาดัน กินกุ้งไว้เท่านั้นละ
อร่อยนะแต่มันเค็ม
ในกดเครื่องเองให้มันปลากิน
ปลา
โอ้เดี๋ยวปลาด้วย
ดูปลานี่คือลักษณะปลา
นี่ใช่ไหม
ปลาอะไร
นวลจันทร์ทะเล
นี่ครับนวลจันทร์ทะเล
มาเข้าด้วยวะ
ปลาในพระราชดำริในหลวงร9นะครับ
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยเหมือนปลานวลจันทร์เลย
นี่นะครับ นวลจันทร์ เนี่ยนวลจันทร์ปลาในพระราชดำริ
นี่ขนาดนี้อยู่บ้านเราอยู่โลตัสกิโล200
นวลจันทร์นะไม่ใช่นวลแสง
นี่เรือจ้างวันที่เกิด
จังเจริญ
จังเจริญจังเจริญ
ชูใหม่
สูสีกันกับปลาจีนใช่ไหม
สูสี
เลี้ยงกุ้งด้วย
คือเราเลี้ยงปลาเป็นหลักแล้วกุ้งเราก็ปล่อยไปให้มันกินที่ปลา คือปลาเราไม่ต้องให้อาหารเลยคือปลากุ้งเราขายได้คือกำไรล้วนๆประมาณนี้คือคอนเซ็ปต์ที่เราทำอยู่
แต่ตัวมันก็
ประมาณนี้ ใช่เดี๋ยวถือปลาไปที่โรงงาน
กุ้งสดนะครับ กุ้งเป็น
ไหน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 หันมาทางนี้หน่อย กุ้งกุ้งกุ้ง
สด
กุ้งตัวเป็น
จากบ่อ
สดสดๆเลยเนาะ
บ่อสดสดๆนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่จังซีจังซี
โอ้ยเป็นตาแซ่บเบิดจะนี่แหละผมว่า เอาบักพริกป่นมาครับ ห้อยเลย
ต้องปอกเปลือกเลย
ใส่ละกำนันคือบ่กินเบิ่งเนี่ย อายบ่กล้ากิน
เกิดหามเออ ไม่มีพยาธิ
อืมใช่ใช่ไม่มีพยาธิพวกนี้
ไม่มีเดี๋ยวมันผิว
โอ้ยกุ้งสุดๆเส้นดงๆ คุณ
รู้สึกแถวใช่ มันจะมีเป็นแถวเขาก็ใช้คีบขอทีละ ทำทอดทำต้มยำอะไรได้หมด
ทอดก้าง ทอดก้าง
เอาก้างออกจากตัวปลา
คนไทยเขาไม่ชอบแสดงว่ามันกล้ามมันเยอะแล้วไม่อยากกิน
ก้างเยอะคือจริงๆไม่นิยม
ว่าชิ้นแต่ละชิ้นอยู่ไหนบ้าง
ส่วนตรงส่วนไหนส่วนไหนอยู่ตรงไหนก้างมันอยู่ตรงไหนมั่ง
แต่ละตัวใช้เวลาประมาณกี่นาที
คนประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีต่อตัวต่อตัว
ในการเอา
ใช่ใช่ เพราะนั้นค่าแรงค่าปลาไม่ได้แต่ค่าแรงในการถอดก้างมันจะแพงนิดนึง
นั่นน่ะสิคะ
เพราะตัวขนาดนี้ส่งขายอยู่ก็คือตัวละ100 120 บาท
มันอยู่ในต้นทุนเนาะต้นทุนถอดก้าง
ใช่ใช่ค่าแรงค่าแรง
เพิ่มต้นทุนด้วย
ถอดตัวเท่าไหร่ ถอดก้างตัวเท่าไหร่
เฉพาะค่าแรงนะ อยู่ประมาณตัวละ15 ถึง 20 บาท
แล้วก็ไปเสียค่าทอด
15 นาที
ทอดทอด
เพราะทอด15 นาทีประมาณ500หมดไป คืน
ไม่เกินจริงๆไม่เกิน30ตัวต่อคน
30ตัวก็ได้เยอะอยู่นะ
แล้วต้องเก่งจริงๆนะมืออาชีพนะ
ตีไปชั่วโมงละ4ตัว
ถึงหรือยัง บอกไปซื้อเลย
เรียน2 ชั่วโมง
โลเลย
ดูวิธีเดี๋ยวไปถอดก้างให้ปลาเพียนรับเราด้วย
ซื้อไปได้นะคะ ซื้อไปได้นะ
ก้างมันเยอะมาก
ปลาที่ถอดก้างแล้วนั่นคือปลานวลจันทร์นะครับผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับนะครับ เรียกว่า พ่อหลวงของเรานะครับทิ้งมรดกไว้ให้นะครับปลานวลจันทร์ ถอดก้างแล้ว ตอนนี้ถอดก้างแล้วครับ
ถอดก้างแล้ว
แปะ เป็นมูลค่าออกมานะครับ สะดวกและคนกินก็จะสะดวกจะง่าย
ซื้อใส่ลังโฟมไปได้นะคะ
อันนี้เราก็ดู
นี่ที่เท่าไหร่กันเนี่ย
ตัวละแล้วแต่ค่ะว่าไซส์ไหน อันนี้น่าจะ XL
นี่เท่าไหร่
อันนี้ ไม่แน่ใจ170หรือเปล่า
อันนี้ไข่อะไรไข่ปลา
ไข่เค็ม
โอ้ไข่เค็ม
ที่เอา
ไข่เค็ม
ขาวออกไปแล้วจะเป็น จะเหลือตัวนี้ครับเยอะมาก
อันนี้จะไปส่งร้านขนมเปี๊ยะค่ะ
มีแต่น้ำมัน
ทำได้ค่ะ ไปหาร้านขนมเปี๊ยะแล้วก็ทำไข่เป็ดเอามาดองเค็มแล้วก็ขายเนาะ ที่ไซส์ L ขายยังไงอ่ะ ไซส์เนี่ยมันมีไซส์ XL ไซส์ S M L XL เลยแล้วแต่ไซส์ที่ขายไปเท่าไหร่
อ๋อก็คือ ปกติคือ
ไข่เค็มไข่เค็ม
แต่ไข่แดงมัน ส่งทำ
เมื่อกี้7เนาะเอาเป็น9ตัว9ตัวแล้ว 10 ตัว 10 ตัว
เอารวมกันหลายๆคนแล้วก็ใส่กล่องเดียวกัน เดี๋ยวผมเอา2ตัวเหมือนกันน่ะ
เอา XL 15 ตัว
เดี๋ยวหน้าปลาตัวใหญ่ XL
15